ตัดแถวที่1ออกข้างบนอยู่แล้วนะตัดหลักที่1ออกก็เหลือเป็นลบ1 6 5 1นะ ต่อมา บวกลบบวกนะฮะบวกลบบวกมันก็แถวนี้จะเป็นลบ ดังนั้น ตัดแถวที่1ตัดคอลัมน์ที่2ก็จะเป็น2 6ลบ3 1นะฮะ ต่อมาบวกกันกับตัดแถวที่1คือตรงตำแหน่งที่ k อยู่นะฮะแต่เอา k มา ไว้รอคูณที่นี่นะ ก็จะได้เป็น2ลบ1ลบ5ลบ3 5เรามาดูตรงนี้คำนวณก็อย่างที่บอกว่าคูณลงมาเหมือนหา determinant คูณลงเป็นบวกลบ1คูณ1นะก็ได้เป็นลบ1คูณขึ้นเป็นลบ5 6 30เป็นลบ30เพราะฉะนั้นก็เป็นลบ 31i นะ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะเกิดจาก2คูณ1ได้2แล้วก็ ลบด้วยลบ3คูณ6นะลบ3คูณ6ก็เป็นลบ18ลบอีกทีหนึ่งก็เป็นบวกนะ อันนี้ ไม่ถูกนะตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเขียนกระดานให้ดูก็แล้วกันเดี๋ยวเขียนกระดานเลยดีกว่านะฮะ จะได้เห็นชัดๆขอตัดไปที่กระดานนะครับ ตัดที่กระดาน เราจะหา a cross b นะฮะ a cross b เมื่อนะ a เท่ากับ2ลบ1 6นะฮะ b เท่ากับลบ3 5 1นะฮะ จาก นิยามของ a cross b นะฮะเวกเตอร์ a cross เวกเตอร์ b เราบอกว่าให้ใส่ i j k มาเลยนะ เสร็จแล้วก็ เอา a มานะ2ลบ1 6นะ2ลบ1 6แล้วก็เป็นลบ3 5 1นะฮะ ตัวนี้ก็เขียนกระจายออกมาได้เป็น ตัดตรงนี้ใช่ไหมตัดตรงนี้ออกก็จะได้เป็นลบ1 6 5 1 i ลบด้วย ตัด แถวนี้ตัดตัวนี้ออกก็เหลือเป็น2นะ6ลบ3 1 j นะจริง มีหัวลูกศรนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่ามองให้เป็นตัวหนาก็แล้วกันนะถ้าไม่เขียน บวกกันกับ ตัด แถวนี้หลักนี้แล้วก็แถว ที่มี k อยู่นะก็จะเหลือเป็น2 ลบ 1 ลบ 3 5นะ อันนี้เวกเตอร์ k นะนี่ก็คูณ เลยนะฮะ ก็เป็น ลบ1นะเป็นลบ1คูณเป็น5คูณขึ้นนะ5 6 30เป็นลบ30คูณขึ้นเป็นลบนะ ก็ i เห็นไหม แล้วตัวนี้ลบข้างนอกอันนี้ก็เป็น2คูณ1ก็ได้2คูณขึ้นเป็นลบลบลบก็เป็นบวกกับ3 6 10 j นะฮะ เพราะฉะนั้นใน PowerPoint นั้นถูกแล้วนะใน PowerPoint ถูกแล้ว พระอาจารย์งงเอง2 5เป็น10นะ คูณขึ้นอันนี้เป็นลบ ลบลบเป็นบวกก็คูณขึ้นเป็นลบก็เป็นลบ3นะ ลบ3 k โอเคนะ อันนี้ก็จะได้เป็นลบ31 i อันนี้เป็น20 j บวก 7k นะ ijk ijk นะถ้าไม่เขียนก็แสดงว่าหนานะ จะเห็นว่า เวกเตอร์ cross กันนะฮะออกมาเป็นเวกเตอร์ ต่างจาก ก่อนหน้านี้ที่เป็น scalar product ก็คือ ออกมาอย่างนั้นจะเป็นเวกเตอร์ dot กันใช่ไหมฮะเวกเตอร์ dot กันก็จะเป็น สเกลาร์นะ แต่อันนี้เวกเตอร์ cross เวกเตอร์ได้เวกเตอร์นะฮะ เวกเตอร์การ cross กันเนี่ยนะฮะ เวกเตอร์ A cross เวกเตอร์ B นะ มันจะตั้งฉาก ทั้ง A และ B นะ เวกเตอร์ A cross B ก็ได้เป็นเวกเตอร์ซึ่งเวกเตอร์ที่ได้นี้จะตั้งฉากกับทั้งเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B นะ นี่ A นี่ B นะ cross กัน นี่คือเวกเตอร์ผล นะ ฉะนั้น PS นะตั้งฉากกับระนาบที่กำหนดโดย PQR นะ PQR เพราะฉะนั้น PS เท่ากับ PQ cross PR นะเราดูมือนิดหนึ่งนะฮะ ในนี้ก็มีนะฮะ จากนี้ก็ มาดูมือของจริงนี่นะฮะ นี่ เวกเตอร์นะฮะถ้าเราดู เอาทางไหนดี A B สมมติว่านะ cross เข้าหากันนี่นะฮะ เหมือนกำมือเข้าหากันเลยนะ นี่คือเวกเตอร์ผลลัพธ์ เห็นไหม เห็นไหม A cross นะ A cross B cross หมุนมาทางนี้ใช่ไหมหมุนมาทางนี้ cross หมุนมาทางนี้ นะมันก็จะได้เวกเตอร์ผลลัพธ์ก็คือขึ้นข้างบน เห็นไหม นะ กำแบบนี้เลยนะฮะ A B นะ A มา B มาทางนี้ใช่ไหม A มา B ก็ได้เวกเตอร์ชี้ขึ้นไปข้างบนนะฮะ เพราะฉะนั้น A cross B นะยังไงเสียมันก็ตั้ง A และ B มาดูทฤษฎีบทต่อไปนะฮะทฤษฎีบทต่อไป ใน PowerPoint นะครับก็คือถ้า เทต้าเป็นมุมระหว่าง A และ B ที่ไม่เป็นศูนย์แล้วนะฮะขนาดของ A cross B นะ นี่คือขนาดจะเท่ากับขนาดของ A คูณขนาดของเวกเตอร์ B นะไซน์ธีต้า การแปลความหมายในทางเลขาคณิตนะ เวกเตอร์ A และ B นะนี่คือ A เวกเตอร์ A นี่คือเวกเตอร์ B นะมุมไม่เป็นศูนย์แน่นอนมุมกลางออกมาธีต้าเราสร้างสี่เหลี่ยมและขนานขึ้นมานะฮะสี่เหลี่ยมและขนานขึ้นมา ทีนี้ ความสูงตรงนี้นะฮะ นี่คือมุมธีต้า นี่ข้ามฉากนะนี่มุมฉากนะมุมฉาก ข้ามฉากก็คือไซน์ธีต้าเพราะฉะนั้นด้านนี้ย่อมเท่ากับ อันนี้ เจตนาใส่มาให้เห็นว่าบางทีเขาใช้ สองขีดนะตำราบางเล่มใส่สองขีดแต่ของเรานี่ใส่ขีดเดียว เพื่อไม่ให้ไปดูหนังสือเล่มอื่นแล้วงงนะฮะก็คือว่า ใส่สองขีดก็ ความหมายเดียวกันเพียงแต่ว่าเขียนกันคนละคนเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นด้านนี้คือสูงของ รูป สี่เหลี่ยมพื้นผ้านี้นะก็คือ ขนาดของ B นะ คูณกันกับไซน์ธีต้านะ ดังนั้น พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือ ฐานคูณสูงถูกไหมฮะ ก็คือ A คูณกันกับ B ไซน์เทต้าขนาดของ B ไซน์เทต้านะฮะ ซึ่ง ถ้าเราดูแล้วนะ บอกว่าเปรียบเทียบที่กับทฤษฎีจะเห็นว่าขนาดของผลคูณ A cross B เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ในขนาดนี้นั่นเองนะเท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมในขนาด นะครับ ขนาดของ A cross B เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมหน้าขนานนะ เรามา พูดถึงการใช้มือสักนิดหนึ่งนะสำหรับกรณีที่ เวกเตอร์นะ i j k นะเดี๋ยว ขอดูกระดานนะอันนี้ x y z มาบ่อยนะฮะมาบ่อย อันนี้ i ใช่ไหมฮะมาถึงตัวนี้นี่ j มาถึงตัวนี้นี่ k นะ จะเห็นว่าถ้าเผื่อว่า เอา i dot i cross j นะ i cross j ทฤษฎีมือขวาของเรานะ i ตรงนี้ j ฝั่งนี้มา cross มาหากันนะก็คือขึ้นไปเป็นอะไรนั่นเอง เท่ากับเวกเตอร์ k นะ เท่ากับเวกเตอร์ k ถ้าเราจะแสดงว่ามันจริงไหมตามนิยาม นะ i ของ